คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ก็มาผมก็ EP นี้เราจะมาดูกันเราจะมาทำทีมเพิ่มเนาะก่อนที่จะมีอัปเดตของ Godly ตัวใหม่นะครับที่เขา spoil มาแล้ว เราไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอย่างจอห์นนี่หรือจะเป็นตัวอย่างฟรีเลนนั่นเองนะครับก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ 60 เนาะในการเล่นตัว part 7นะครับโดย part 7เนี่ยเราจะมาอัปเกรดทีมมาหา buff นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยไปหารีโลมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้รีโลมีอยู่ที่ 2,400 นะครับผมถึงจะไม่มีคูณ 4 แต่ผมก็จะหานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่หา buff ให้ ID เราก็จะไปต่อไม่ได้นั่นเองนะครับนี่เลยก็อ่ะเรามาดูโปรไฟล์กันครับ ID เนี่ยจาก part ก่อนเนาะผมเล่นอยู่ 6 วันตอนนี้เป็น 11 วันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไป AFK นะครับไป AFK มาเนาะแล้วก็รีโลเนี่ยเป็น 6,600 นะครับผมซึ่งผมไป AFK อะไรมาบ้างครับผมไป AFK ธาตุครับเพื่ออะไรฮะเวลาผมมา stream เนี่ยผมจะได้ไม่เสียเวลากับการมาหาพวกธาตุอย่างนี้เนาะเห็นไหมผมไปหาธาตุเป็นหลักพันเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้จะได้แบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องธาตุนะครับแต่จริงๆผมคิดว่าหาน้อยด้วยซ้ำ <laughs> อ่ะทีนี้โดย EP นี้เนี่ยผมก็ EP นี้นะผมจะมา EVO หลายๆตัวใน ID เลยนะครับผมอย่างเช่นที่ผมเห็นนะยูโน่นะครับผมจะมาหายูโน่ก่อนเนาะเพราะว่าเป็นตัวที่ slow และ DPS ดีใน ID นี้นะครับผมถ้าทำสุดนะ แล้วก็อันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวอย่าง G เลนนะครับผม G เลน EVO ไม่ยากนะ ผมแค่ไปแตกไอตัวของ Legend ไอจาก Mythic เป็น Legend เนี่ยก็ EVO ได้แล้วเนี่ยมันก็คือธาตุไฟที่แบกผมได้เลยประมาณนึงนะครับทีนี้ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะข้ามไปทำทรงเลย เพราะตอนนี้มีข่าวว่าทรงเนี่ยเขามีการ confirm มาแล้วว่าจะมีการ rework นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาหา buff ให้นะครับผมทำ stat หา buff อะไรให้เนาะเดี๋ยวเริ่มจาก EVO G เลนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีดาวมีกิจแล้วไหนกอลี่ ก็ตอนนี้เห็นทุกคน Noob To Pro หลายๆคนก็ไปไกลกันเยอะแล้วนะ แต่พี่ยังไม่ได้ไปไหนเลย พี่ยังไม่ไปไหนเลย แต่คอยดูเดี๋ยวพี่จะตามทุกคนให้ทันเลย อ่ะเราก็จะมา EVO ตัวอย่าง G เลนนะครับ เดี๋ยวยังไงหลังจากทำ EP นี้เสร็จเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนฟาร์มAFK shard นะครับ เพราะว่าตอนนี้ shard ผมน่าจะเริ่มใกล้หมดแล้วเหลือ 76 อัน เดี๋ยวผมจะมาสอน AFK ประตูอย่างโซคิงนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะได้ในส่วนของ Legend เนี่ย 40 อันเลยนะครับแล้วเอ้ยไม่ใช่ 40 อัน 40% นะครับผมแล้วก็ Mythic เนี่ย 8% นะครับ คือถ้าเราได้ Legend เยอะเนี่ยเราก็แค่เอาไปประกอบเป็น Mythic แค่นั้นนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมารีให้ตัวอย่างแอสตาเนาะเอ้ยเมื่อกี้ผมจะอะไรนะ EVO G เลนใช่ไหมลืมเลยเดี๋ยวเรา EVO G เลนกันก่อนแล้วกันนะครับ G เลน G เลนอยู่ได้ G เลนอยู่ได้ ตัวนี้นะครับผม EVO ไปเลยครับ เราก็จะได้ในส่วนของ G เลนล่าง 3 มานะครับผมจะเป็นธาตุไฟแบก late game เราได้นะครับเพราะว่า DPS เขาเนี่ยค่อนข้างเวอร์เลยนะครับหลัก B เลยทีเดียวนะครับอันนี้คือโหตัวแรกๆเลยป่ะเนี่ยหลัก B เนี่ยนอกจากอิจิโกะเนี่ยอ่ะต่อมานะครับผมเราจะมาหา buff ให้ตัวอย่างแอสตานะครับผมยูโน่แล้วก็บูมานะครับผมบูมาจะเป็นกระเป๋าอะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราหาให้แอสตากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ได้อวตารแล้วนะครับก็คือเราจะเอาแค่นี้พอนะครับเราไม่โลภนะครับยิ่งเหลือโลไว้เยอะเราจะได้เอาไปไว้สุ่มตอนคูณ4เนาะอ่ะทีนี้เราก็จะไปหาให้ตัวยูโน่นะครับยูโน่ เราเปลี่ยนเป็นบูม่าบ้างดีกว่า หกโลกกล้ามออก เราเปลี่ยนเป็น บูม่าบ้างดีกว่า บูม่าออกอวตารร้องเลยนะเว้ย ไหนต้องลอง มอนมันเดินอยู่ที่เดิมเหรอเอาเหรออ้าวเรียบร้อย ผมหมดไป 2-3 พันกิจยังไม่มาสักตัวจะลอง เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ กิจชัวร์เหรอโอ้โหถ้าบูมากิจนี่งานหยาบเลยนะ ขอกระเป๋าได้ไหมอ่ะกระเป๋านะ หนุ่มๆ ผมชอบรุ่นน้องที่รู้จักมานานทำไงดีครับอ้าวก็จีบดิ อย่าบอกนะเด็กอนุบาลอ่ะ พี่ลองเข้าไปดูดิ นั่นไงกูว่าละ เฮ้ยไอ้ชายฉันจะได้อยากได้กระเป๋าแต่แกเอาดวงตามาให้ฉัน เอ้ย เป็นไงอันนี้ต้องกระเป๋า เอาวะ เอาวะ unique เปิดกระเป๋าไปเอ้ยเอาวะแต่ดูยูโน่นะครับยูโน่เอ้ยยูโน่อีโวเดี๋ยวเราเก็บ stack ก่อน เอา stack ก่อนเนาะอ่ะลงอินครับผมลงอินระดับ Nightmare นะพี่ก็ลงอินระดับ Nightmare นะอ่ะทีนี้เราทำไอ้นี่เรียบร้อยเนาะเราก็จะไป craft ตัวของ ยูโน่เนาะยูโน่จะเป็นปีกไหมอ่ะนี่นะครับยูโน่จะเป็นอันนี้นะก็ใช้กิมัว150อันนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมไปลงประตูก่อนแล้วกันนะครับลงประตูผมมีประตูอยู่นะ ก็ตอนนี้มีประตูอันนี้ ประตูอันนี้ได้เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราลงประตูกันเนี่ยผมแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพมาตอนอีโวได้แล้วแล้วกันเนี่ยปะ อ่ะได้ปีกมาได้อันนี้มา19อันเอ้ยเดี๋ยว ออกไปดูไอ้นี่หน่อยดีกว่าออกไปดู legend ของยูตะหน่อยดีกว่า มันอยู่ในด่านไหนเอ่ยนี่อ๋อ Destroy Shibuya เนี่ยเหรอโอ้ ด่านไหนนะไอยูตะเลยปะของยูตะเลยไหม ยูตะโอกาสออกเท่าไหร่อ่ะ 2% เหรอไม่ต้องอัพก็เผาครับรอตอนมันระเบิดอ๋อ อ้าวแล้วเดินผมเดินทะลุไปไม่ได้เหรอครับพี่เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เดินทะลุแล้วเหรอ อะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอา บั๊กอะไรอ่ะทำไมบั๊กอ่ะ เอา เขากันชนแบบพี่เหรอบั๊กเหรอ เอาแล้วผมจะไปยังไงอะ แล้วผมจะไปยังไงอะมอนไม่เดินด้วยเหรอเอาแล้วผมจะไปยังไงอะกดเริ่มสิ แบบดีเราละกดเริ่มเหรอกดเริ่มแล้วนะ กดเริ่มก็ไปไม่ได้ เนี่ยมอนไม่ออกอีกต่างหาก ไหนอะ มอนก็ไม่ออก อ้าวแล้วทำไมเว็บมันไปเว็บถัดไปอะ คือกดเริ่มแล้วคือมันจะจบให้เราฮะ อะไรอะ อะไรอะ ตีได้เลยพี่ตีได้เลยเหรอโอ้ตายแล้วแม่งเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะมอน มอน <laughs> มอน มอนเขาเรียกว่ามอนยอมสังเวยวะ <laughs> ฉันยอมจำนนต่อทุกคน โอ้ยตายแล้วเกมดีเกมดีที่ทุกคนรัก ชนะแน่เหรอโอ้โห แล้วตีได้ด้วยนะประเด็นอ่ะ โอ้เนี่ยเผาบุ้ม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 โอ้โหเอาละนี่โดน ไลค์จะ100แล้วใช่แล้วใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับแต่ว่าใครอยากได้ยูตะรีบเข้าไปทำเลยนะฮะ มอนโดนเลเควียมรออะไรอ่ะ เฮ้ยคุณกำลังติดอยู่ในเลเควียมสินะ ยังไงก็ไม่เตะ <laughs> ไม่แพ้ด้วยเนี่ยดูจากลักษณะแล้วเนี่ยแถมจบไวด้วยนะมอนเกิดตรงเนี้ยเอ้ยดีดีดี ผมรู้สึกว่าผมชอบบั๊กนี้เหลือเกินครับ <laughs> ตอนนี้มีอีจิโกะโอเวอร์ลอดแล้วผมฟาร์มโลไม่ได้อีกผม ไปเล่นแทนเหรอโอ้โห มันบอกจะโกงกันแบบนี้เอาไปเลยเถอะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เฮ้ยแต่อย่าลืมนะเว้ยเราจะอีโวยูตะได้เราก็ต้องมาหาไอ้ curse นี่เหมือนเดิมเสกเอ้ยไม่ได้เสก จริงๆมันอาจจะ bug แหละ ไอ้ monster เนี่ย200 200เดี๋ยวเราเก็บให้ได้สัก200ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนี่ไหนๆมันก็ bug ละจะได้ลงง่าย เก็บให้ได้สัก200แล้วกันนี่เก็บด่านนี้ด่านนี้ได้เยอะ ไป หงไทยตกกระป๋องก็เลยมาดมแตงโมแทน <laughs> ถ้าผมสองตาก็คือพวกคุณหลุด QC จะลงประตูต่อละเอาให้ได้สัก150เนี่ยเดี๋ยวจะไปอีโวละ อยากได้ gem เยอะๆต้องทำไงครับ ลง raid ครับผม gem เยอะๆนะอ่ะ150พอดีป่ะ อ่ะก็เราไปลงประตูมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ evo yuno กันนะครับ yuno นะครับก็คือจะเป็นอันนี้เนาะเราก็ craft ไปเลยนะครับ นี่เลยนะได้ละ พอเราได้ปีกมานะครับ เราก็จะ evo กันเนาะ evo ก็ใช้ประมาณนี้ โอ้โห ใช้ regen 10อัน เกลือจัด <laughs> คือแบบตอนนี้ของขาดมากนะครับ10อัน โอเค นะครับ แล้วก็ evo ไปเลย นี่ก็จะเป็นร่างนี้ พอทีนี้มันยังไม่สุดเนี่ยผมมันจะต้องมีร่างถัดไปเนาะก็จะกลายเป็นร่างอีกร่างหนึ่งเนาะยูโน่จะเป็นร่าง ultimate เนี่ยครับนี่ ร่าง ultimate ตามนี้เลย มันต้องใช้ Magic Essence แล้วก็ใช้ Regen อันนี้เดี๋ยวผมไป craft ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เหมือนจะต้องไปลงอะไรนะ ลง Regen เนี่ยครับผมแต่เหมือนเคยไปลงมาแล้วมี2อันนะครับ ไม่รู้จะเกลือไหมนะถ้วยมาหน่อยแล้วกันดึ้ม คิดว่าครั้งต่อไปมันจะได้นะ เออขอบคุณที่ได้อันเดิม นี่ อันนี้เนี่ยครับก็กี่ตาไม่รู้อันนี้การันตีอยู่ที่2เขาเรียกว่านะ20ตาเรา6แล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวลงไปเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันตอน ลงเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยได้แล้ว โอ้โหกว่าจะออกป่ะออกกัน การันตีปะเนี่ย อ่ะมาครับผมเราก็ได้ของมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอีโวกันยูโน่นะครับร่างสุดท้ายนะครับของเขานั่นเองก็ใช้ของตามนี้เรียบร้อยผมได้มาครบแล้วเนาะเราก็จะอีโวไปเลย นี่เลยครับผมมันคือตัวสุดยอดนั่นเองดีครับมาแล้วของจริงอะผมเนี่ยจะเอามาแทนจีเลนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราจะได้แบบมีหลายๆธาตุเนาะคือตอนเนี้ยเรามีตัวที่แบบตีแรงๆได้ละเขาเรียกว่าอะไรนะแบบไอตัวเนี้ยก็ตีแสงแหละไอตัวเนี้ยก็ตีน้ำแรงใช่ไหมไอตัวนี้ก็ตีแสงแรงอะไรอย่างงี้นะครับคือ2ตัวเนี้ยมัน combo คอมจอยกันดีมากนะครับและ DPS 2ตัวเนี้ยคือก็ไม่กากเลยนะสามารถแบกทีมเราไปทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับอ่ะต่อไปเราจะทำอะไรกันดีนะก็ผมคิดว่าถ้าผมมีโกจิต้าบูเนี่ยทีมอาจจะดีขึ้นก็ได้อาจจะไปลงกิลกาเมสง่ายขึ้นก็ได้นะลง raid 25 ครั้งตีติด weaken 1,000ตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เหลือแค่นี้เองเหรอเฮ้ยแล้วก็ boost EX เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวโกจิต้าพี่เหลือแค่นี้เอง เฮ้ย เดี๋ยวโกจิต้าพี่เหลือ3 quest เองทำเลยดีไหมมี700โอเค อย่างน้อยได้โกจิต้าอวตารมาจะได้ทำกิลหรือทำ godly อัปเดตหน้าได้ก็ได้ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำโกจิต้าบูแล้วกันนะครับผมหลังจากที่ผมดู quest ละคือผม quest ผมไม่ได้ตั้งใจทำ quest เลยนะ อยู่ๆมันมาจากไหนไม่รู้ เนี่ยครับผมเหลือ3 quest ซึ่งผมไปทำ quest ที่เหลือมาแล้ว อย่างเช่น ลงเซเนไอตัวของไอเนี่ยไออะไรนะ raid นะครับ แล้วก็ จัดการศัตรู10,000ตัวเนาะแล้วก็ทำตีติดกระดูกหัก 1,000 ตัว อันนี้น่าจะทำจากไอพวกอะไรนะ ตัวอย่างอะไรวะกาโร่อะไรอย่างงี้นะฮะตีติดคี คือตัวไหนตีติดคีก็ได้นะครับผมจัดการบอส20ตัวนะครับแล้วก็ฟิวอ๋ออันนี้ผมฟิวมาละฟิวทั้งโกคูแล้วก็เวจิต้าอย่างละ20ตัวเนาะอ่ะทีนี้มันเหลืออันนี้ครับ ตีติด weaken เนาะไอ weaken เนี่ยผมมียูตะเฮ้ยผมได้ยูตะมาถูกจังหวะจริงไล่นี้ผมได้ยูตะมาถูกจังหวะจริงเพราะยูตะมันทำอะไรฮะ มันตีติด weaken โอ้โหได้ถูกจังหวะจริงๆเอาผมก็จะเอายูตะไปเนาะก็เอาไปใส่แทนโยไอ้นี่แล้วกัน <laughs> เข้าท่าเข้าท่านะครับแล้วก็ต่อไปนี่ครับผมก็ไปดู quest ต่อเนาะก็จะเป็นลง raid เนี่ยครับหมายความว่าผมเนี่ยไปลง raid 25 ครั้งแล้วก็ทำติด weaken ก็ถือว่าสอง quest นี้เป็น quest เดียวกันเนาะเพราะว่าเป็นลง raid แล้วก็ทำติด weaken เนี่ยก็เสร็จละนะครับแล้วก็จะไปทำ boost EX เราก็จะไปลง EX กันต่อนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลง ตัวอย่าง raid ล่าสุดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับอุซุยก็ทำได้นะใช่อ๋ออุซุยก็มีติดไอ้นี่เหรอ เออว่ะเราก็มีอูซุยใช่ไหมอ่ะไหนดูดิเห็นเขาบอกว่าอูซุยก็ทำได้เหรอแต่ไม่อยากแตะมันเลยอูซุย <laughs> ไออูซุย ไอ้บ้า อยู่ไหนวะอูซุย <laughs> อูซุยก็ได้อ๋ออูซุยก็ตีติดไอ้นี่เหมือนกันอ๋ออูซุยก็ตีติดเหมือนกันอ่ะผมจะเอาอูซุยไปแล้วกันนะครับเพราะว่า วางปุ๊บก็ตีติดเลยนะครับแต่ไม่อยากจะแตะมันเลยไอ้ตัวนี้ <laughs> อ่ะถือว่าจำใจแล้วกันนะครับถือว่าทำ quest อ่ะเราก็จะเล่น raid 6นะครับผมเท่าไหร่นะ25 ครั้งไหมที่เขาบอก นะครับ อ๋อ raid อะไรก็ได้นะครับผมแต่ผมจะไปเล่น raid 6แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วมา quest เสร็จแล้วนะครับ2 quest เราไปลง ทำ Extreme Boost ต่ออันนี้คือเราทำ quest เสร็จแล้วเนาะนี่เนี่ยครับเราจะเหลือลง Extreme Boost นะครับเดี๋ยวเราจะไปลง Extreme Boost กันนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะไป Evo ตัวอย่าง ไอเซละตัวแรกแต่ที่เหลือไม่รู้ตัวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแต่ไปลง Extreme Boost ก่อนเนาะเราก็จะ EX Toji ด้วยนะครับเพราะง่ายสุดแหละเพราะถ้าตอนแรกว่าจะ EX Gojo แต่คือใช้ของเยอะไป เอ้ยมาได้ทันเวลาพอดีจริงเลยนะคนนี้แล้วก็ทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละลืมแล้วไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่ แล้วก็ Extreme Boost เนี่ยใช้แค่นี้ใช้ของอะไรนะ Infernal ใช่ไหมส่วนของไอเซนอ่ะเดี๋ยวเราดูไอเซนก่อนเนาะคือเดี๋ยวผมจะเก็บ stat ไอเซนแล้วกันนะครับเราก็เก็บ stat ไปเลยครับโอ้โห กินเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะก็ไอตัวของอย่างไอเซนเนาะมันขาดตัวของ Cosmic Essence ประมาณ50นะครับเราจะ craft ไปเลย50นะครับ อ่ะแล้วทีนี้เราก็จะไป craft ในส่วนของตัวนี้กันนะครับที่เราปั้น stat เนาะ evo ไปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นร่างนี้นั่นเองครับร่างนั่งเก้าอี้นั่นเองนะ อันนี้ยืนแล้วอันนี้ยืนแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราจะเอาไอ้ร่างเนี้ยไป evo เป็น Extreme Boost นะครับนี่ Extreme Boost คือการทำให้เหมือนเป็นการ evolution นะครับมันไม่เชิงว่าเป็น evo ข้ามไปอีกขั้น แต่เป็นการอัปเกรดให้ตัวเองเนี่ยผมก็จะใช้ในส่วนของ DY token เนาะ อันนี้คือใช้ DY token นะ และอีกตัวหนึ่งที่เราจะทำ EX นั่นก็คือตัวอย่าง Toji นั่นเองนะครับ Toji เนี่ยจะใช้ในส่วนของ Infernal Token นั่นเองนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันก่อนเนาะก็ raid เนี่ยมันExtreme Boost เนาะมันจะอยู่ตรง raid นะครับเราก็กดคำว่า raid เนาะแล้วเราก็มาตรงนี้โกโจจะยืนอยู่นะครับ มันจะมี 2 ระบบเนาะก็จะเป็น Infernal Boost กับ Divine Boost เนี่ยครับเราจะลงในส่วนของ Infernal Boost ก่อนแล้วกันนะครับให้ครบ 10 ด่าน ถ้าครบ 10 ด่านปุ๊บมันถึงจะ Evo ทำ Extreme Boost ได้ 1 ตัวนั่นเองนะครับผมแล้วค่อยไปลง Divine Boost นะครับเนาะก็เหมือนกันลง 10 ด่านถึงจะ Extreme Boost ได้ 1 ตัวนะครับไป เสร็จแล้วโอ้โหหลังจากที่เราลงมาหลายชั่วโมง สัก2 ชั่วโมงได้ไหมเนี่ยก็ตอนนี้เราน่าจะ EX กันได้แล้วนะครับก็ เราจะ EX อย่างโทจินะครับจะบอกก่อนว่าการ EX เนี่ย มันจะไม่เพิ่ม stat นะครับ EX นะเนี่ย มันจะไม่เพิ่ม stat นะครับก็ EX ไปเถอะนะครับกดไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับก็จะได้โทจิมาแล้วแล้วก็เราก็จะไป EVO ตัวอย่าง อะไรนะไอเซนใช่ไหม ไอเซนนี่นะครับเราก็ Extreme Boost ไปนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้มา ประมาณนี้นะครับได้มาแล้วทีนี้แหละเราก็จะเสร็จ quest ของโกจิต้า ได้มาแล้วครับโกจิต้านี่เลยนะครับผมอย่าลืม EVO นะครับ EVO ด้วยนะครับโกจิต้าเราต้องไปเก็บ stat ก่อนนะเราต้องไปทำ stat ก่อนนะแล้วก็โกจิต้า ไอโกคูสิ อ่ะนี่ นะครับแล้วก็สุ่มไปเลย ได้มา11อันนี้ก็เอาไปเลยฮะ โอ้โห 24.5 โอ้โหให้ทั้งทีให้ 24.5 เลยป่ะแล้วทีนี้เราก็จะ EVO กันนะครับก็ใช้ของตามไหนเอ่ยธาตุไฟ น่าจะมีอยู่นะผมน่าจะมีอยู่นะธาตุไฟแบบอีก30อันเดี๋ยวผมลองดู select เนาะแล้วก็ Legend อีก25อันนะครับก็ต้องเอา Mythic ไปแตกเนาะแล้วก็ Epic โอ้โหใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะอย่างแรกเลยเราจะต้องมาเอา select เนาะ select select 30อันนะครับธาตุไฟนะครับ30อัน ธาตุไฟนะครับแล้วก็เอา Mythic Shard เนี่ยไปแตกเป็นตัวของอันนี้เนาะก็สัก5อันแล้วกันนะครับมันก็จะเป็น25เนาะนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเอา1นะครับผมไปแตกเป็น Epic นะครับสัก2อันประมาณนี้โหเปลือง shard มาก โอ้โห แทบสิ้นเนื้อประดาตัว <laughs> อ่ะอัปเกรดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นร่างนี่เลยเบจิต้าโกคูกับเบจิต้าบูนะครับเนี่ยเป็นธาตุน้ำเนาะตีกายภาพมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปสุ่มหา buff กันนะครับอ่ะเราก็จะ สุ่มกันนะครับก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้อะไรแต่ผมขออวตารก็พอนะครับ ไม่รู้ขอเยอะไปไหม กว่าแม่งจะออก โอ้กว่าแม่งจะออกเราจะสุ่มให้ตัวอย่างนี้สักหน่อยแล้วกันเผื่อได้ถ้วย โอ้โห ขนาด buff อวตารยังออกยาก ถ้วยกูจะไปเหลืออะไรวะเนี่ยเอา defense แล้วกันนะ แล้วก็ เปลี่ยน สมองให้เขาหน่อยแล้วกัน โลก็ยังดีก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมารอดูตอนอัปเดตแล้วกันนะครับ EP หน้าเนาะก็เป็นอัปเดตของ Godly ตัวใหม่นะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันครับผมไปละ